สวัสดีครับก๊อฟครับต้อนรับ BYD Dolphin นะครับ วันนี้ลูกค้าต้องการ YouTube Google Map Netflix นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจัดให้เลยครับ สักครู่เดียว สวัสดีครับผมก๊อฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน BYD Dolphin นะครับ ลูกค้าเพิ่งออกจากโชว์รูมมาหมาดๆเลยครับ วันนี้เราก็จะมีบริการในส่วนของลงโปรแกรมให้กับลูกค้านะครับ ก็จะเป็นGoogle Map นะครับ นี่ครับ ลูกค้าก็เดินทางมาที่นี่เลยครับ Specialist Car Audio นะครับ Google Map ครับ ขนาดใหญ่โตครับนะครับ สามารถปรับหมุนได้เลยครับ ไม่ว่าจะสะดวกแนวไหนครับ แนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยครับ นี่ครับ ผลงานของ Specialist Car Audio นะครับ โอเคครับ หมุนกลับครับ เรียบร้อยครับ ก็มาดูในส่วนต่อไปครับ YouTube ครับนี่ฮะมีทุกคอนเทนต์เลยครับโอเคครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับนำบุตรหลานมาด้วยนะครับ ลงโปรแกรม YouTube นะครับ เพื่อจะให้บุตรหลานดูการ์ตูนนั่นเองนะครับนี่ฮะเรียบร้อยครับ ควบคุมนะครับ ดังเบาได้จากวงพวงมาลัยเลยครับ
ถ้าคุณอยากรื่นเริงบันเทิงใจกับแรงบันดาลใจของผมล่ะก็
นี่ฮะ
ผมขอเล่าเรื่องของสถานที่ที่เรียกกันว่าปะการัง
นี่ครับเพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
อาณาจักรปะการังคือความสดชื่นรื่นรมของโสตประสาท
นี่พอนะครับ
แต่ทว่านั่นไม่ใช่
สามารถหมุนได้ด้วยครับ
เหยื่อเรื่องราวของเรา เราคุ้นเคยกับน้ำสีฟ้า
YouTube ครับ
น้ำสีนี้ทำเอาเราขยะแขยง มันเป็นสีเสลดหรือไม่ก็ สีของน้ำมูกยังไงอย่างนั้น
นี่สะดวกสบายครับท่านผู้ชมครับ ก็ยังสามารถนะครับปรับ
และ ละอองน้ำเค็มที่แตกซ่านตามแรงลม
split screen ได้ครับ นี่ครับ Google Map
เหมือนสิ่งที่กระเซ็นออกจากจมูกเวลาคุณจามออกมา
ฝั่งหนึ่งนะครับ YouTube ฝั่งหนึ่งนะครับ
ในน้ำเน่าเสียและเป็นลางหายนะนี้
นี่ฮะ โอเคครับยังไม่พอนะครับ Netflix ครับ ลงให้เรียบร้อยครับ มีภาพยนตร์เป็นหมื่นๆเรื่องเลยครับท่านผู้ชมครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางจริงครับนี่ฮะเรียบร้อยครับโอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งระบบล้ำๆแบบนี้นะครับติดต่อผมได้นะครับก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณสมาชิก BYD Dolphin ทุกท่านนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ